สวัสดีครับชาวราศีตุลยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลหรือชาวราศีตุลสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นคิดยังไงสำหรับตัวคุณเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของคุณนะครับเขาคิดยังไงกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ไพ่ใบแรกของเขาคนนั้นนะครับได้เป็นไพ่ Page of Wands Chariot สี่ไม้ สองดาบ แล้วก็ Judgment ครับทีนี้เรามาดูกันสำหรับชาวตุลลัคนาตุลนะครับว่าดวงของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เท่าที่ดูสำหรับชาวตุลนะครับดวงเนี่ยอาจจะมีโอกาสแนวโน้มของความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะดูมีการพัฒนาหรือการปลดปล่อยในเรื่องของความรู้สึกที่ตัวคุณเองอาจจะยังหาทางออกไม่เจอกับในเรื่องของความรู้สึกที่มีความรักความสัมพันธ์ร่วมกันมันอาจจะทำให้เราสามารถปลดล็อกได้ในสิ่งต่างๆที่เรามีอนาคตมีความหวังดีๆความรู้สึกดีๆที่อาจจะรอเราอยู่ก็เป็นไปได้นะครับอิทธิพลของชาวราศีตุลลัคนาตุลเนี่ยตอนนี้เท่าที่ดูคือดาวพฤหัสบดีกำลังจะเดินหน้ามาอยู่ในภพเรือนสุภะแปลว่าธรรมเกณฑ์นะครับได้ตำแหน่งธรรมเกณฑ์ก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นมีความสุขความสมหวังได้แต่อะไรที่ดูมีความรู้สึกยังไม่มั่นใจยังมีความเนกาทีฟในเรื่องของความรู้สึกหรืออาจจะยังเลือกตัดสินใจไม่ถูกค่อยเป็นค่อยไปเพราะตอนนี้คุณอาจจะกำลังมีโอกาสของการหลุดพ้นนะครับ judgment กับการหลุดพ้นการปลดปล่อยในสิ่งต่างๆที่ดีขึ้นทำให้เราสามารถขยับและเดินหน้าไปต่อกับในเรื่องของความรู้สึกและ move ไปข้างหน้าได้อย่างเต็มที่อย่างไพ่ The Chariot นั่นเองนะครับทำให้ความรักความสัมพันธ์เกิดความมั่นคงจาก Four of Wands นั่นเองนะฮะโอกาสของความรักความสัมพันธ์จะมีความสุขการเติมเต็มการได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมการใส่ใจดูแลการ take care กันและกันมากขึ้นนะครับมี Page of Wands นะเกิดขึ้น Page of Wands เนี่ยหมายถึง ความรักความสัมพันธ์เราอาจจะต้องมี passion ดูมีการพัฒนาการเพิ่มพูนในเรื่องของความรู้สึกค่อยเป็นค่อยไปแล้วความรักความสัมพันธ์มันจะดูมั่นคงและยั่งยืนได้อย่างเต็มที่ถึงแม้ดาวศุกร์จะยังโคจรกุมกับราหูอยู่นะครับมันอาจจะทำให้เรามีความรู้สึกที่อาจจะยังคาดหวังกับในเรื่องของความรู้สึกและ อารมณ์สิ่งต่างๆที่ต้องปรับและต้องแก้ไขปัญหาสิ่งต่างๆเหล่านี้มันต้องให้เวลาเพราะว่าถ้าเกิดเราคลี่คลายปัญหาตรงนี้จาก judgment ไปได้เนาะมันจะหลุดพ้นและมันจะปลดปล่อยในทุกสิ่งทุกอย่างได้ดีขึ้นและเกิดผลลัพธ์ในสิ่งที่คุณนั้นปรารถนาได้อย่างเต็มที่อิทธิพลของไพ่นะครับสำหรับชาวตุลลัคนาตุลเนี่ยคงจะต้องให้เวลาอีกสักหน่อยหนึ่งเพื่อที่เราจะได้ตัดสินใจและเลือกทางเดินให้ถูกต้องประกอบกับ ดาวศุกร์นะครับก็จะค่อยๆคลี่คลายเพราะตอนนี้ดาวศุกร์ก็เดินโคจรถอยหลังด้วยและร่วมกลุ่มกับราหูด้วยมันก็เลยทำให้ทุกอย่างดูลำบากใจดูแบบต้องใช้ในเรื่องของการตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งนะครับพอที่เราอาจจะต้องแบบมีเวลาในการที่ต้องศึกษาและเข้าใจในบริบทของความรู้สึกที่มีต่อกันทีนี้เรามาดูไพ่เพิ่มเติมกันนะครับว่าชาวตุลลัคนาตุลเขารู้สึกยังไงเพิ่มเติมสำหรับตัวคุณกันบ้าง ไพ่ใบแรกแถวล่างนะครับได้เป็นไพ่ Four of Wands Six of Cups แล้วก็เป็นไพ่ The Chariot อีกนะครับแล้วก็สามถ้วยใบสุดท้ายเป็นไพ่ Empress อิทธิพลใต้สำรับ อัศวินถือไม้นะครับขอเรียงตรงนี้สลับที่นิดหนึ่งเพราะว่าไพ่ The Chariot ขึ้นมาสองใบเลยนะครับ Chariot เนี่ยหมายถึงการเดินทางคุณอาจจะมีเกณฑ์ของการเดินทางหรือเขาอาจจะมีการเดินทางก็ได้นะครับที่เราอาจจะได้พบเจอกันอีกครั้งหนึ่งเนาะมีไพ่หกถ้วยมาด้วย ไพ่ใบนี้คือ Chariot นะครับกับไพ่หกถ้วยโอกาสของความรักความสัมพันธ์ที่คุณกำลังจะได้ ประสบพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งกับในเรื่องของความรู้สึกที่มีสิ่งดีๆให้กับกันและกันได้เพราะว่าตอนนี้ ชาวราศีตุลลัคนาตุลอาจจะดูมีความรู้สึกให้ต้องเยียวยาหรือต้องแบบปรับปรุงความรู้สึกของเราอีกสักเล็กน้อยไพ่เนี่ยมันเสียอยู่แค่ใบเดียวก็คือสองดาบจริงๆสองดาบก็ไม่ได้เสียมากด้วยนะจริงๆดีแทบทุกใบเลยดังนั้นเนี่ยโอกาสของความรักความสัมพันธ์ที่คุณจะได้รับสิ่งดีๆการมอบสิ่งดีๆให้กับกันและกันนะครับแล้วก็สามารถที่จะปลดปล่อยแล้วก็หลุดพ้นจากพันธนาการจากความรู้สึกที่เขากับเราอาจจะดูมีโอกาสของการที่เราแบบจองจำกับความรู้สึกไว้ในอดีตมันก็น่าจะค่อยๆคลี่คลายแก้ไขและปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นเนาะแล้วก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเริ่มมีพลังงานของการเปิดใจการยอมรับกับทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างเต็มที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์เริ่มกลับมาฟื้นฟูสถานการณ์สิ่งต่างๆได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับอิทธิพลของไพ่ยังบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าในช่วงนี้สำหรับชาวราศีตุลลัคนาตุลอาจจะมีโมเมนต์ดีๆความรู้สึกดีๆที่คุณอาจจะดูมีพลังงานของการเปิดใจการยอมรับกับทุกสิ่งทุกอย่างโออันนี้สี่ ไม้ก็ตรงกันอีก อันนี้ก็ขอปรับไพ่อีกนิดนึงนะครับ เพราะว่าไพ่สี่ไม้ตรงกันเนาะ คือสามถ้วยกับ Empress เนี่ย คุณจะได้รับการ treat การปฏิบัติที่ดีจากเขาคนนั้น เพราะว่าเขาคนนั้นอาจจะมองเห็นถึงเสน่ห์ ความรู้สึกในสิ่งที่คุณเป็น สิ่งที่คุณมีนะ มันทำให้เขามีแรงจูงใจ มี passion สิ่งดีๆ ที่อาจจะอยากเข้าหาตัวคุณ และอาจจะ treat หรือปฏิบัติกับคุณไปในทิศทางที่มันดูเหมาะสมดูดีขึ้น ดูมีพลังงานของการเติมเต็มความรู้สึกดีๆ แล้วก็มอบสิ่งดีๆให้กับตัวคุณได้ แบบนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับ ดังนั้นพลังงานของความรู้สึกมันย่อมมีการปฏิบัติหรือว่าในลักษณะของการที่แบบ การดูแลการเอาใจใส่ของกันและกันได้อย่างเต็มที่ ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นกลับมามีความรู้สึกดีๆ เพิ่มเติมกันอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ดาวคู่ของคุณคือดาวอังคาร ได้เดินโคจรเดินหน้าปกติมาที่เรือนกัมมะแล้วนะครับ เป็นตำแหน่งนิดอ่อนกำลังลง ทำให้เขามีความรู้สึกอ่อนอ่อนกำลังลงแล้วเข้าหาเราดีขึ้น จึงทำให้เกิดความรักความสัมพันธ์ที่เกิดความมั่นคงที่ดีได้นะครับ ทำให้ความรักความสัมพันธ์มี passion ที่เขาอาจจะอยากแบบเข้าหาเราได้อย่างเต็มที่ เพราะว่านิดเนี่ยแปลว่าน้อย แปลว่าต้อยต่ำนะครับ แต่ไม่ได้แปลว่าต้อยต่ำจริงๆนะ มันแปลว่าน้อย แปลว่าแบบเหมือนไม่เป็นตัวของตัวเอง มันเลยทำให้เขาเนี่ยอยากจะ ต้องการใครสักคนหนึ่งที่ทำให้เขามีความรู้สึกดีๆนะครับ หรือความรู้สึกที่ปลดปล่อยแล้วก็มีความรู้สึกที่แบบอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์มากกว่าแบบนี้ก็ได้ จึงทำให้เกิดไพ่สี่ไม้กับไพ่ judgment เนาะ มันหมายถึงการหลุดพ้นการปลดปล่อยและการมีความรักความสัมพันธ์ที่เกิดความมั่นคง แล้วก็ได้รับการ ยอมรับสิ่งต่างๆ เพราะว่าตอนนี้เหมือนเขาค่อนข้างที่จะเอ็นเอียงมาทางคุณค่อนข้างเยอะมากๆเลย ทำให้ความรักความสัมพันธ์ดูมีอนาคต ดูมีความรู้สึกดีๆ การตอบรับการตอบโจทย์ในสิ่งที่เขากับเราเป็นกันและกันได้ ค่อนข้างที่จะดูมีความสุขความสมหวังแบบนี้นะครับ และมีการพัฒนาการเติบโต และอะไรที่มันเป็นปัญหา อะไรที่มันเป็น toxic ต่างๆ มันก็จะปรับและแก้ไขได้ตรงจุด ได้ตรงเป้าหมายตรงประเด็นมากขึ้น เพราะว่าความสัมพันธ์มันเริ่มมีการพัฒนาไปถึงหน้าขีดที่มันเป็นแบบความสุขความสมหวังนะครับ และคุณอาจจะ เจอเขาหรือได้ ความรักความสัมพันธ์แบบกะทันหันเกิดขึ้นด้วยนะครับ อาจจะเจอคนที่ดีคนที่ใช่คนที่ชอบในสิ่งเหล่านี้ก็เป็นไปได้นะครับ สำหรับชาวราศีตุลทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเราเนี่ย มีพลังงานดึงดูดกันและกันได้นะครับ แล้วก็มีพลังงานของการที่ได้รับโอกาสดีๆ ความรู้สึกดีๆได้อย่างเต็มที่เลยอิทธิพลของไพ่เนี่ยบ่งบอกถึงสถานการณ์สำหรับชาวตุลลัคนาตุลนะครับ ว่าตอนนี้ปัญหาของคุณเนี่ยมันเริ่มที่จะแบบ ยุติแล้วก็หาทางออกได้ละนะเริ่มมีความรู้สึกที่เขากับเรานั้นเดินเข้าหากันได้มากขึ้นดูมีพลังงานของการดึงดูดใจเหมือนเขาอาจจะมอบสิ่งดีๆหรืออาจจะเป็นคอมมิตเมนต์หรืออาจจะเป็นแบบเอ่อการทวีตการปฏิบัติหรือความรู้สึกที่เขาอาจจะดูมีความมั่นคงกับเรามากขึ้นนะครับมันเหมือนกับชาวตุลมีเสน่ห์เมตตาในการดึงดูดใจความรู้สึกดีๆที่คุณอาจจะกำลังได้รับในอนาคตข้างหน้านะครับแต่ไพ่มันสะท้อนขึ้นมาแล้วเพราะว่าอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีกำลังจะโคจรไปอยู่ในเรือนสุภะกำลังจะมีความหวังความรู้สึกสิ่งดีๆนะครับแล้วก็ได้รับการตอบรับไมตรีของเขาคนนั้นได้อย่างเต็มที่อันเนี้ยมันเป็นพลังงานดีๆที่ชาวราศีตุลจะได้รับแบบเต็มรูปแบบนะครับในอีกไม่ช้าแล้วเนาะดังนั้นอะไรที่ยังเป็นความรู้สึกที่ยังกะกระอ่วนอยู่ยังสองจิตสองใจอยู่อาจจะหาคำตอบได้อย่างเต็มที่ในเร็วๆนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นก็พยายามทำทุกอย่างให้มันโอเคเปิดใจยอมรับทุกอย่างให้เราเป็นไปตามสิ่งที่มันควรจะเป็นและพยายามมองการไกลแล้วคุณจะไปต่อกับความสัมพันธ์ได้อย่างเต็มที่เต็มรูปแบบอีกครั้งหนึ่งก็ทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะไม่ได้ตรงทุกคนนะครับอาจจะตรงมากตรงน้อยแล้วแต่บุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังว่ามันเป็นเพียงไพ่โดยรวมแต่ถ้าต้องการตัดสินใจดูดวงแบบแม่นยำกว่านี้เป็นดวงของคุณเองรบกวนดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ได้ที่ boopaya ห้าเก้า นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ